สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหะรินจงเจริญรัตน์
ผมขอขยี้ตรงนี้นิดนึงอยากได้เรื่องของความดีไม่พอตรงเนี้ย
ครับ
ผมเข้าใจนะว่าอย่างนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราพอดีอ่ะ หรือผมเคยอ่านเจอในหนังสือเลยว่าสมองเศรษฐี
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าอะไรวะ ถ้าเรารู้สึกพอเพียงหรือเพียงพอกับเงินที่แบบ กับเงินประจำเดือนอะสมมติผมพอใจกับเงิน30,000 บาทต่อเดือน
ครับ
อ่ะ เราก็จะหาเงินแค่พอใช้ แต่มันจะไม่เหลือใช้เออ
อืม
ซึ่งผมเอาความคิดเนี้ยมาเชื่อมโยงกับของที่พี่บอกว่า รู้สึกว่าดีไม่พออ้าวถ้าในวันที่ผมรู้สึกว่าตัวเองดีพอแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราหยุด ไม่มีเป็นคนที่ดูไม่มีเป้าหมายเป็นคนที่แบบ ไม่แสวงหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าดูเป็นคนที่หมดกิเลสเหมือนพระอรหันต์หรือเปล่าที่แบบพอแล้ว มีแค่นี้แหละโอเคไม่ต้องหาเพิ่มอะไรแล้วอย่างนี้หรือเปล่า
พี่ใช้คำว่าอยู่ที่คนครับ คนบางคนเจอความพอดีในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันสุขแค่นี้มันก็พอแล้วก็มี และมันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งครับที่เข้าใจทั้งพี่ใช้คำว่าทั้งทางโลกและทางธรรมเนาะหรือเป็นเรียกว่าทางจิตวิญญาณแล้วก็ทางความสำเร็จหรือเรียกว่าทาง happiness แล้วก็ทางของ success มันจะกลายเป็นจากแต่ก่อนอะเรารู้สึกว่าเราขาดฉันจะวิ่งหาเงิน เปลี่ยนใหม่ กลายเป็นฉันรู้สึกเต็มแล้วฉันอยากวิ่งหาเงิน พฤติกรรมการบริหารงานกลยุทธ์ในการตัดสินใจการทำธุรกิจจะวิ่งคนละแบบ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าฉันขาดแล้วฉันอยากหาเงิน เฮ้ยบริษัทจะรอดไหมวะเชี่ยกูจะไปเอาเงินมาจากไหนเพิ่มดี เชี่ยไม่โอเคเลยว่ะเฮ้ย ช็อตเนี้ยต้องโขกลูกค้าก็ต้องโขกแล้วว่ะเพื่อที่สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวธุรกิจเราก็จะได้รวยเราจะได้ดีสักทีเราจะได้พอดีกับสิ่งที่เราขาดสักที เฮ้ยช็อตนี้โกงได้ก็ ตัวใครตัวมันว่ะถือว่าฝั่งนู้นไม่ทันไหวพริบเราเองโกงมันก่อนดีกว่า เราจะมี
อืม
action เหล่านั้นครับในการหาเงิน แต่ถ้าหากว่าเราเจอความสุขระหว่างการหาเงินมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยธุรกิจเนี้ยทำไงดีวะให้พนักงานมีความสุข
อ่า
ทำไงดีวะให้ลูกค้า happy กับสินค้าเราจริงๆเฮ้ยถ้าทำไปได้เงินน่ะ
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะลูกค้าไม่มีความสุขทีมงานไม่มีความสุข แล้วทำไปทำไมวะเนี่ย
อืม
ทำธุรกิจให้มันดีดีกว่ามีวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจแล้วกลายเป็นธุรกิจเหล่านี้ครับกลายเป็นธุรกิจที่ success ในระดับสูงทั้งนั้นเลย Drive
แล้วของพี่โอม
ครับ
พอดีของพี่เนี่ย
ครับ
ไอตอนนั้นที่สัมผัสได้ถึงความพอดีเข้าไปเจอแบบ โอมเข้าไปเจอตัวเนี้ยมันยังไงต่อมันไม่ได้แบบหยุดตรงนั้นเลยเหรอแต่มันยังไปต่อมันหมายความว่ายังไงครับ
มันทำให้พี่พุ่งไปได้ไกลกว่าเดิมครับเพราะว่าในเหตุการณ์ของพี่มันตัดสินว่าพี่ดีไม่พอพอพี่ตัดสินว่าตัวเองดีไม่พอพี่ก็จะไม่กล้าคุยกับคนเก่งๆ พี่ก็จะ ไม่กล้าคุยกับบุคคลที่รู้สึกว่าเขาสำเร็จมากๆรู้สึกว่ารอให้ฉันสำเร็จมากกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันค่อยวิ่งหาเขา หรือวันนั้นที่ฉันดีพอเขาคงอยากจะคุยกับฉัน เชื่อป่ะหลังจากวันนั้น mindset พี่เปลี่ยนเลย พี่แม่งไม่ต้องวิ่งง้อคนสำเร็จหรือคนใหญ่คนโตที่ไหน
อืม อืม
พี่จากแต่ก่อนเป็นคนอยากวิ่งหา connection นะไอเฟล
ครับ
อยากวิ่งเข้าไปนั่งกินข้าวบนโต๊ะกับคนรวยๆร้อยล้านพันล้านเพื่ออยากจะเรียนรู้
อืม
พี่แม่งเปลี่ยน mindset ใหม่เลยว่า เอ้าเชี่ยสุดท้ายอ่ะคนที่เคารพตัวเองเป็นอ่ะเป็นคนที่พี่อยากคบมากกว่า แล้วใครก็แล้วแต่ที่เห็นคุณค่าในตัวเราคนเหล่านั้นเดี๋ยวเขาก็เดินมาคุยกับเราเอง จากช็อตนั้นจนถึงวันนี้นะครับพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ต้องวิ่งเพื่อจะตามหาใครบางคนมา approve ว่าพี่ดีพอมันเปลี่ยนใหม่เว้ยมันกลายเป็นพี่อยู่นิ่งๆอ่ะมีแต่คนอยากวิ่งเข้าหาพี่ dynamic แม่งเปลี่ยนเฉยเพราะวิธีคิดมันเปลี่ยน
อืม
จากแต่ก่อนงานบางงานที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปง้อเขาจังเลย พอฉันดีไม่พอฉันต้องไปง้อเขานะเพื่อให้ฉันได้งานนี้
อืม
กับอีกทีตอนนี้คือ
อืม
ถ้าเขา คุยกับเรา แล้วเราไม่จำเป็นต้องง้อเราก็อ๋อครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับแล้วถอนตัวเองมาแบบโคตรคูลเขาแม่งงงเลยว่าอ้าวมึงมั่นใจขนาดนี้ไงมึงเป็นใครวะซึ่งใน
อืม
being ตรงนี้ครับมันสะท้อนเรื่องของการที่เราไม่มีคนอื่นเราก็เต็มได้ด้วยตัวเองอ่ะ มันสร้าง impact ทุกครั้งเวลาเราเจรจางานกับคู่ค้าทุกครั้งที่เรามองเข้าไปในตาของ
อืม
คู่ค้าเขารู้ว่าเราไม่ได้มาเอาอะไรจากเขาเขารู้ว่าถ้าทำงานคนนี้ เขามาให้เราจริงๆคนละไดนามิก
อืม
งั้นโลกภายในเวลาเราเปลี่ยนครับมันก็ดึงดูดคนภายนอกเปลี่ยนคู่ค้าเปลี่ยนกลยุทธ์ในการดีไซน์ธุรกิจเปลี่ยนการสร้างเม็ดเงินก็เปลี่ยน
อ๋อ
เนาะ มันลึก
เออผมชอบคำว่า พอโลกภายในเปลี่ยนน่ะกลยุทธ์ในการแบบดีลกับลูกค้าก็เปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำธุรกิจก็เปลี่ยนเออเออ อันนี้ขอขยายหน่อยได้ไหมพี่บางทีเราสั่งจิตแล้วเนี่ยมันยังไม่ บางคนก็ยังงงสงสัยว่าแบบสมมตินอนสั่งจิตใช่ปะ สะกดจิต แล้วมันจะไปแบบ ชีวิตมันจะยังไงมันจะไปมันจะสำเร็จได้ยังไงมันจะได้เงินได้ยังไงทั้งที่ แบบมันก็นอนเฉย
ถูกครับเอาเมล็ดใส่ลงไปในดินน่ะ มันทำให้เราได้ผลไม้ทันทีเลยไหมครับ
ๆก็ไม่
การฟังคลิปสะกดจิตบำบัดไม่ต่างอะไรกับการหว่านเมล็ดที่ดีลงไปในดินที่อุดมสมบูรณ์ครับ มันปลูกไว้
อืม
เพื่อที่วันหนึ่งมันจะได้งอกงามออกมาเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ครับความเชื่อนั้นจะถูกดีดกลายเป็นความคิดเรา แล้วความคิดเราจะถูกดีดกลายเป็นอารมณ์ของเรา และอารมณ์ของเราจะถูกดีดกลายเป็น action ของเรา และ action ของเราจะถูกดีดออกมากลายเป็นผลลัพธ์ของชีวิตเรา ดังนั้นครับ
อืม
ความเชื่อเท่ากับผลลัพธ์ในชีวิตครับผลลัพธ์อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ในชีวิตวันนี้เท่ากับความเชื่อที่เรามีอยู่กระบวนการการสะกดจิตคือการที่เข้าไป tap แล้วไปเคลียร์ ไอ้ความเชื่อตรงนั้นแหละ
อ
หว่านเมล็ดใหม่ครับ
ืม
แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะได้ผลใหม่ หว่านเมล็ดทุเรียน เราก็จะได้ผลทุเรียนหว่านเมล็ดถั่วงอกเราก็ได้ผลถั่วงอกแต่ถ้าวันนี้เราได้ผลถั่วงอกอยู่แล้วเราไม่พอใจ ก็ลอง หว่านเมล็ดทุเรียนลงไปใหม่ดูแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทุเรียนนะครับ
โอ้อันนี้ชัดมากพี่โอมผมรู้สึกยิ่งศรัทธาในการสะกดจิตมากเลยอะ พอไอ
<laughs>
ความเชื่อดีดไปหา
ครับ
ดีดไปหา อารมณ์ใช่ไหม
ความเชื่อไปหาความคิดครับ
หรือความคิด ความเชื่อไปหาความคิดความคิดไปหาอารมณ์
ครับ ใช่ครับ
แล้วอารมณ์ไปหา การกระทำเหรอครับ
ใช่ครับอารมณ์ไปหาการกระทำครับและการกระทำก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์
พี่ทำไมความเชื่อไม่ดีดไปหาอารมณ์ก่อนความคิดอะครับ
ทุกครั้งก่อนที่จะมีอารมณ์เราจะมีความคิดก่อนครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
แต่มันเร็วมาก
ชัดเจน
เร็วมากแบบ ถ้าใครไม่ฝึกสติ ก็จะไม่มีทางเห็นเลยรู้ตัวอีกทีคืออารมณ์ขึ้นมาแล้วและเผลอๆรู้ตัวอีกทีอะ สมมุตินะครับมีคนเดินมาตบหัวไอเฟลสมมุตินะป้าบ
อืม
มีความเป็นไปได้สูงมากว่าเราอาจจะผลักเขากลับหรือตบเขากลับหรือด่าเขากลับ
ใช่
แต่ถ้าหากว่าเราดึงภาพนั้นออกมาเป็น
อืม
slow motion นะครับ มันคือมือของคนหนึ่งคนมาสัมผัสที่ศีรษะเราปุ๊บระบบประสาทรับรู้ความเจ็บ วิ่งไปที่สมอง ความคิดจะวิ่งขึ้นมาก่อนแล้วเฮ้ย
อ่า
มึงเป็นใคร มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง อารมณ์ที่ตามขึ้นมาคือโกรธ และความโกรธก็เลยไปกระตุ้นให้มือของเรามัดกล้ามเนื้อของเราวิ่งเข้ามา
อืม
ผลักหรือป้องกันตัวเราเพื่อให้เราไม่เป็นอันตรายจากสิ่งที่กำลังจะทำร้ายเรา แต่เวลามันเกิดขึ้นมันเกิดแบบป้างเสี้ยววิอ่ะ
อื ม
นั้นคนที่เขาปฏิบัติธรรมหรือสายที่เขาบอกว่าฝึกสติเยอะๆเขาจะเห็นสิ่งนี้ครับ เขาเรียกว่าเวทนาเห็นอารมณ์ตัวเอง เห็น
อืม
เนาะสิ่งที่มันวิ่งอยู่ในตัวทั้งหมดนะครับความคิด
อืม
ประสบการณ์
ใช่
ประสาทสัมผัส
อืม
ก็จะแตะไปแนว NLP ค่อนข้างเยอะหน่อยจิตวิทยาสื่อประสาทจริง context ที่เราคุยกันวันนี้ผสมเรื่องของ
แต่มัน
NLP แล้วก็เรื่องของการ coaching ด้วยนะ
โหหลายสิ่งมาก เดี๋ยวผมบิดมาเป็นในเรื่องของการสะกดจิตได้แหละ แล้วไอเนี่ยพี่โอมแล้วถ้าสมมติว่ามันสะกดจิตเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีอะเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าความเชื่อมันเปลี่ยนไปแบบไหนอะ อย่างนี้มันจะมูเตลูไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะครับไอเฟลแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพอดี1 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวพี่จะต้องมีไลฟ์กับพี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวพี่อาจจะต้องขอ landing ภายในประมาณ4 นาทีนี้นะ
ได้พี่ขอตรงนี้แหละสุดท้ายแหละ
ได้ อ่ะครับเชิญครับ
ผมกำลังถามอีกเรื่องหนึ่งว่าตอนที่เราสะกดจิตลงไปเนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยมันเปลี่ยนไปตอนไหน อย่างนี้เนี่ยเอออย่างนี้นี่คือ มันจะเท่ากับการเป็นมูไหมครับ
มูเตลูก็คือการเล่นกับความเชื่อครับและมูเตลูจริงๆก็คือการสะกดจิตดีๆนี่เองครับ
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าเรา
มันก็ยังเลี่ยงไม่ได้นะ
อะไรนะฮะ
อืมมันก็ยังเลี่ยงไม่ได้เนาะเลี่ยงคำว่ามูเตลูได้ไม่100%
เราต้องคิดอย่างนี้นะว่า มูอ่ะมันเกิดตั้งแต่ มันเกิดมาพร้อมกับวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมบนโลกอ่ะอินเดียนแดง God of Egypt ที่เรา เชื่อบูชาของบางสิ่ง พลังงานจากธรรมชาติบางที่คนที่ฮาวายก่อนจะออกไปจับปลาที่ประมงจะกลับไปคุยกับก้อนหินก่อนว่าวันนี้ปลาอยู่ตรงไหนประเทศไทยก็มีไหว้ต้นกล้วยไหว้อะไรคือ ทำไมทุกวัฒนธรรมพึ่งความเชื่อบางอย่างหมดเลยครับ เพราะบางครั้งนะครับการเชื่อโดยไม่ต้องมี logic เลยอ่ะมันสร้างผลลัพธ์ได้เร็วกว่าที่เราคิดไง แล้วมันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคนเขาเวลาเขามูแล้วเขาเชื่ออะไรจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการสะกดจิตเลยครับดังนั้นมูเตลูก็คือการสะกดจิตจิตใจตัวเองแบบหนึ่ง อันนี้พูดใน context ของการสะกดจิตนะครับ ถ้าเราไปพูดอย่าง
แสดงว่าเราจะโดน เวลาที่เราถูกสะกดจิตเราจะไม่รู้ตัวว่าความเชื่อเปลี่ยนไปตอนไหนถูกไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเราขาดสติเราก็จะไม่รู้เลยครับว่าเรา ความเชื่อเราเปลี่ยนไปตรงไหนและเผลอๆนะไอเฟล ทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราเชื่ออะไรอยู่ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับอยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน LINE แอดนะครับ @lifeenricher นะครับและอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับสวัสดีครับ